เดี๋ยวขับช้าๆหน่อย
อันนี้เราออกจากผาหัวสิง ก็เลี้ยวอะไร เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
นิ้งจ๋าบอกทางหน่อยแล้ว
นี่
เราจะไปที่พักที่ไหนนะคะ
โดมละออง
โดมละอองหมอก
อันนู้นปะ อ๋ออันนู้นอันนู้นอันนู้นไม่ใช่อันนี้
โอเคออกจากผาหัวสิง เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวามา
แล้วก็
อันนี้อีกคุณ เขามีป้ายไหม
เข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ น่าจะตรงนี้เนี่ย ปึ๊บพ่อเลี้ยวเลยครับ
เลี้ยวแล้ว
เลี้ยวเลยครับ นี่ทางเข้าอยู่นี่ครับ
ใช่ใช่ไหม
นี
แต่เรายังไม่เห็นป้าย
่ เข้าไปก่อน
เข้าไปก่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้
แล้วค่อยว่ากัน
เขาจะทางไม่ได้ลำบากหรอก
<laughs>
อ่าโอเค
โดมละอองหมอก
นี่ไง มาป้ายแอบมากเลยโดนมองบอก
นี่ค่ะป้ายโดมละอองหมอก แล้วเราก็
แล้วเราก็
<laughs>
หลง
ไอ้ โดมละอองหมอกค่ะ เขาบอกให้ขึ้นฟ้าป้าย <laughs> ไม่ใช่
โอ้โหขึ้นฟ้าเลยเหรอ
<laughs>
ขึ้นฟ้าบินขึ้นสวรรค์ไปเลย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายปะคะเลี้ยวซ้ายใช่ปะ
เลี้ยวซ้ายเอ๊ะทำไมเป็นเหมือนเลี้ยวขวา
เอ้ย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ๋อเหรอ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวขวา
อ๋อเข้าสวนเหรอ
โอ้
เป็นทาง
แม่ไหวไหมแม่
เป็นทางเขาเรียกอะไรนะ
เป็นปูนที่เขาฉาบไว้สองเลนนั่นแหละ
เป็นปูน ปูนฉาบไว้สองเลน
แต่เอาจริงๆเหมือนจะดูยากแต่ก็ไม่ได้ยากหรอก มาได้มาได้
โอเค
โอ้โหครั้งนี้เสียวสุดเลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้เสียวสุดเลยใช่ไหม
เสียวสุดเลยเหรอ
อ่ะถ้ารถสวนมาค่ะ
เออให้เขาถอยก่อน
แน่นอนค่ะพวกหนู
<laughs>
หน้าคว่ำ
โอเคเนี่ย
แม่
เราจะขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
แน่
อ๋อใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
พวกหนูหน้าคว่ำแน่ค่ะ
ใช่ปะ ใช่ไหมพ่อ
กำลังมอง
พ่อ ที่พักเราอยู่ข้างบนนะ เราต้องเลี้ยวเมื่อกี้ปะ
ไม่มันมีทางขึ้นไม่มีใช่ไหม
เอาเหรอ ตรงไหนอะ
เพราะนี่มันมีให้มีให้เลี้ยวซ้ายนี่
เดี๋ยวดูอ๋อซ้ายขึ้นนี่พ่อ
เออ
โอเค
ขึ้นยังไงก่อนกูบอกขึ้นปูดปาดเลยเหรอ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นเลยค่ะ
เออเฮ
ขึ้นเลย
อขึ้นเลยค่ะ
อ่ะเหวี่ยงขึ้นไหวปะ
ไหวแล้วมั้ง
ฮะ
ปูดปา
หนึ่งสองไป
ด
ฮึบ
โอ้โห
อันนี้เป็นทาง
ทางขึ้นเขาสุดยอดมาก
ปูน ขึ้น
เขาสุด
โอ้
ไหวไหม
มากๆเลย
ย
จ้ายังแรงลงมา
รถจะขึ้นไม่ไหวเอาอะ
อึบอึบอึบ
โอ้ย
อืบอืบอืบ้
โอ ย
เพื่อนว่า
สุดยอด
ถ้าเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเพื่อนไม่เสี่ยวไหมคะ
ลุ้นมากเลย
ถึงแล้วโดมละอองหมอก
แล้วหลังไหนวะ
ทั้งหมดมี5หลัง มีโดม4หลัง นี่ตะเราหลังนี้หลังที่4พอแล้วเบรกเลยเสียว <laughs> หลังนี้เลย
เอาวิวสวยอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ดีได้เลย
สวัสดีกันอีกแล้ว ชึบ
สวัสดีค่ะ
หน้ามืดเลย
เอามืดเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
<laughs> ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ภูทับเบ
อีกแล้ว
ิก ใช่ เราชอบที่นี่เราก็เลยจะมา
ใช่
รีวิวอีกหนึ่งที่พักที่จะมาแบบให้ดูว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง ที่พักที่เราไม่เคยมาเนอะ อันนี้ยังไม่เคยมา
ใช่อันนี้ไม่เคยมาเลย
ใช่
มันจะโดดโดดอยู่เดียวเดียวเดียวตรงนี้เลย
ใช่ เขาที่นี่เขาชื่อที่พัก
โดม
โดมละอองหมอก
ละอองหมอก
ใช่ที่นี่จะมีอยู่ตอนนี้นะ
เหมือนจะจำไม่ได้
วันนี้ที่เรามาคือวันที่10 สิงหา 2567 ซึ่ง เป็นเทศกาลเนอะ แล้วเขาก็จะมีอยู่แค่5หลัง มีโดม4หลัง
มีโดมสีหลังนี่
ใช่ โดม4หลัง แล้วก็จะมีเป็นห้องกระจก
มีอ่างข้างหน้าด้วย
มีอ่างอาบน้ำ
แต่จะบอกว่าเต็มหมดนะ
อันนี้ ตอนนี้เขามีห้องเดียว แต่เขาบอกว่า
เดี๋ยวโดม
ปีหน้า โดม4หลังเนี้ย เขาจะเปลี่ยนเป็นห้องกระจก หมดเลย
จะกลายร่างเป็นห้องกระจกหมดเลย
ใช่
สวยเลยนะ
ใช่ แล้วคือวิวแบบ ไม่มีอะไรบังเลยเหรอมาดู
ข้างหน้าคือไม่มีอะไรบดบัง
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างหน้าห้องพักกัน
อ๋อแล้วทางขึ้นนิดนึง ถ้าเป็นรถเก๋งขึ้นมา มันก็จะมีความชันนิดนึง
ก็คือต้องเหวี่ยงส่งนิดนึง
ใช่อาจจะต้องส่งกำลังขึ้นมานิดนึงทางขึ้นเขา
ชัน
เราจะมาจากทางนู้น
ตรงนู้นเป็นผาหัวสิง
ฝั่งตรงนู้นมันจะเป็นผาหัวสิงเราตกฝั่งตรงข้ามเลยเลี้ยวลงมาตามทางเรื่อยๆ
ฝั่งตรงข้ามผาหัวสิง
แล้วก็มีแยกเลี้ยวซ้ายขึ้นมาแต่ชันอยู่ตรงนี้ตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไม่ไหว
ใช่ รถเราอะไร ซิตี้
ฮอนด้าซิตี้ไม่ต้องบอกถึงของว่าขนขนาดไหน ของ
เครื่อง ซิตี้ เครื่อง
เครื่อง1,500แต่ขึ้นได้
1,500 ขึ้นได้
เลย
เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันดีกว่า วันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คน หรือเปล่า มีใครมาด้วยไหมนะ
จะมีคนวาร์ปมาไหม
เอ้ย เรามาดูห้องพักกันสิ มีรองเท้าใครอะ
อ้าวมีคนอยู่เหรอ
มีคนอยู่เหรอ
เรามาผิดห้องปะเนี่ย
ขอดูหน่อยสิ อุ้ย ว้าว อ้าว ก็ไม่มีใครนี่นา
เออ แล้วรองเท้าใครอ่ะ
มาดูสิ รองเท้าใครอ่ะ ว้าว เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ยใครอ่ะ <laughs> แอบซะเนียนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหน
ลืม
ภูทับเบิกที่พักชื่อว่า
<laughs> ภูทับเบิก
โดมละออง
ดูละอองหมอก
ใช่
อ่าใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นิ้งพักแบบโดมครั้งแรกของเรา
ไม่เคยพักแบบโดมเลย
ใช่ แต่ว่าเขาก็กำลังจะปรับปรุงในปีหน้าแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ในห้องพักก็จะเป็นนี่เลย
เตียงก็ดูโอเคเลย
ทุกคนมานี่สิ
มีอะไรด้วยนิ้งมีกระติกน้ำร้อนใช่ปะมีอุปกรณ์ชง
อะไรโชว์
โอวัลตินกาแฟ
ทุกคนดู
โอ้มีดอกไม้
ดูอะไรคะอ๋อมีดอกไม้ประดับให้ใช่ไหม
มีกระจก
อุ้ยเบาลูก
อุ้ย มีกระจกแต่งตัวให้
อ่ามีกระจกให้
อ่ะ นี่
วิว
นี่
พอเปิดม่านออกมาเราก็จะเห็นวิว
สวย
บรรยากาศก็จะแบบนี้เลย
ข้างหน้า
เราดูเตียงนอนของเรานะคะ
นี
หลังที่สี่
ไหน่วิวรีวิวข้างหน้าหน่อยสิเป็นยังไงลูก
อ่ะไปเดินไปสิ
ข้างหน้าเป็นยังไง
มีผ้าขนหนูให้นะ
ทางนี้ตรงนี้ก่อนก็ได้ลูก ไปไหนลูก
ไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกเหรออ๋อโอเค
ใช่มีที่แขวนให้ก็ประมาณนี้มีปลั๊กนะ
อ่า
ทุกคนมานี่เร็ว
มีปลั๊กสามตาทิชชู่
ใช่มีปลั๊กต่อให้ด้วยปกติไม่ค่อยมี
ก็มีพัดลมตัวเล็ก
มีพัดลม
ที่นี่ไม่มีแอร์อยู่แล้วเนอะ
ไม่ต้องถามหาแอร์ที่นี่ ไม่เปิดก็เหมือนเปิด
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะแต่ว่าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราค่อยพาไปดู
ใช่แล้ว
นี่เขาจะมีเป็นเหมือนโต๊ะ
โต๊ะ
ถ้ากินหมูกระทะ
มุมนั่งกินเพราะเขาเหมือนปิดการลมให้หน่อย
ปิดกันลมไว้ใช่ อ่ะพี่นิ้งก็ใส่รองเท้าก่อน
วิวสวยมาก
นี่วิวหน้าห้องพักเราไม่มีอะไรบดบัง
ใช
มากเลยทุกคน
่
อากาศ
อากาศดี
คือตอนนี้บ่าย 2แต่อากาศคือแบบสบายเย็น
สบาย
โอ้โหโอ้โหเด็กฟินเด็กฟินเด็กฟินเริ่มเย็นแล้วไหมเริ่มเย็นแล้ววะ
แอบมีแดดนิดหน่อย เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็น
เย็นมากค่ะ
นี่ห้องพักก็นี่วิวประมาณนี้เลย
อ่าเราอยู่ห้องที่หนึ่ง
ที่สี่
อ๋อห้องที่สี่ใช่ไหมเราห้องที่สี่อ่ะ
ใช่ โอเคก็คือถ้าถามว่าโดมสี่ห้องเนี้ยวิวไหนสวยสุดถ้าถามดาถามเจ้าของแหละ
อาเจ้าของแหละ
เขาบอกว่าห้องที่สี่ก็คือห้องเนี้ยวิวสวย
ห้องที่สี่ ก็คือเหมือนประมาณว่ามันจะกว้างกว่าถ้าซ้ายนี่ก็ติดเขา
มันจะหน้ากว้างๆ เพราะว่าถ้าห้องหนึ่งจะติดเขา
ถ้าริมนู้นก็ติดเขา
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทำเหมือนเป็นบาร์ไว้วางของไว้อะไรเงี้ยเนาะ
อันนี้คือกว้างๆเลย
เราโชคดีแล้วเพราะเราได้มาอยู่หลังที่สี่
ใช่ใช่
ใช่นี่มาแอบดูหลังนี้ดีกว่า
อ๋อ
แอบดูเราไม่ได้พักนะแต่มาแอบดู
หลัง
นี
นี่ค่ะวันนี้ไม่มี่ใครมานะเขาอาจจะเจอ
เดี๋ยวปีหน้าลูกปีหน้าเขาจะทำเป็นห้องกระจก
ปีหน้าเรามาหลังนั้นกัน
หมดเลย
เฮ้ยปีหน้าเราก็ต้องมาหลังนี้แหละ
หมดเลยแต่ว่าเราห้องนี้ใช่ เดี๋ยวปีหน้า เราจะมา
มาดูห้องกระจกใหม่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยากเข้าห้อง
ใช่ เอามา
อ่ะปรับ
เข้าไปแล้วไงอ่ะเรามาบอกราคาก่อน
เออลืมเรื่องราคาเลย
อ่ะราคาห้องนี้โดม
ตอนนี้เป็นโดมอยู่
ตอนนี้เป็นโดมอยู่ซึ่งปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นห้องกระจกโดมราคาอยู่ที่1,500 บาท 1,500 บาทนี่ก็คือมีเหมือนอาหารเช้าให้
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นห้องกระจก อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท
อืม
ใช่คือพร้อมอาหารเช้า แต่ว่าห้องกระจกอ่ะเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำใช่ไหมมีเหมือนเขาเรียกอะไร
อืมใช่ พ็อปแหละ ไว้ถ่ายรูป
อ่าตะ
อืมแต่ก็ใช้จริงใช้ได้จริง
อะไรเขาเรียกอะไรนะตะข่ายใช้ได้จริงใช่เดี๋ยวปีหน้าเราจะมา
ลองดูใหม่
ลองดูแล้วมารีวิวให้ดูอีกทีอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำข้างล่างกัน
อ่ะห้องน้ำจะอยู่ข้างล่าง
ก็จะมีความชันนิดนึง
เดินลำบากนิดนึง
ถ้ามีเด็กต้องเดินคนเดียวไม่ได้นิ้งรอก่อน
นิ้งรอแม่ก่อนลูกรอแม่ก่อนนะ
พาไปดูห้องน้ำกัน
แม่นำคนแรกเลย
ดูสิดูทางลงก่อน ถ้าปวด ฉี่มากๆนี่คือ สะดุดขานี่กิ้งลงมาเลยนะ
เวลาใครปวดหนักแบบรีบๆนะ ถ้าวิ่งลงมาน่าจะพุ่งไปนู่นเลยอ่ะ
นี่ข้างหน้าเขาเป็นเหมือนลานกลางเต็นท์เลยเนาะ
เพื่อนๆขอล้างมือก่อนเลยว้าย
ว้าย น้ำแรงน้ำแรง แสดงให้เห็นถึงน้ำแรง
ทุกคนทุกคนดูนะ
ตอนแรกอะมีความตกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนแรกมา
อุ้ย
หนูพามาดูห้อง
ตกใจอยู่ว่า มันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหม
นิ้ง เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ไหน
นิ้ง
หาดิ
เครื่องทำน้ำ
เราจะอาบน้ำกันได้ไหม
อ๋อหนูรู้แล้ว
ฮะ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้ไง
โอ้เดี๋ยวหล่นลูก
เอ้ยอยู่นู่น
อ๋อเขาทำอยู่ตรงข้างนอก้
ไหนอยู่ข้างนอกห้องนำ
ระวังล้มลูก
ก็คือเหมือนเขาน่าจะเสร็จไว้ให้เรียบร้อยแล้วแหละว่า
ใช่ใช่เหมือนเขาเซ็ตไว้ให้แล้วแหละ
น้ำประมาณนี้นะ
ตอนแรก
คือถ้าอยู่ในห้องน้ำอาจจะน่ากลัวไหม
<laughs> สงสัย
<laughs>
เขาเคยมันเสียงดังด้วยเวลาทำงานอะเวลาเครื่องนะ
ห้องน้ำโอเค สะอาด
โอเคก็จะมี
ทำงาน
สะอาดนะลองเข้าไปดูสิ
ลวดลายแบบ
นูนิ้งมาฉี่ไปแล้ว
สะอาดแบบ รู้
นูนิ้งเข้าไปแล้ว
เพื่อนหนูเข้ามา
สะอาด
สะอาดสะอาด
สะอาดมากแต่พวกกำแพงของเขา
แต่ถ้าเหมือนแบบว่าฝนตกก็จะลำบากนิดนึง
อ่า
เพราะว่ามันต้องใช่อยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างต้องเดินลงมา
แต่ว่าเขามีร่มให้นะ
นี่ค่ะทุกคนมาแนะนำในห้องน้ำกัน
เออเขามีลมให้อยู่หน้าห้อง
แล้วก็
จะอือให้ดูเหรอคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> จะชี้ให้ดูเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าเหรอคะ
ให้มาแนะนำ
มีกระจกอ่างล้างมือตรงนี้
นี่ก็มี
อืม
แต่
ถังขยะ
ถ้ามีเด็กก็
มีโถส้วม
อืมโอเค
มีที่วางสบู่ มีฝักบัว
อืม
แล้วนี่ก็ไฟ
อ่า
ค่ะ แล้วถ้าเป็นเด็กๆควรเดินลงมาคนเดียวไหมคะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าอาจจะกริ้งตีลังกา
ล่วงลงไปนู่นเลย
นี่ถ้ามีเด็กถ้าเป็นเด็กลงมาคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่งั้นถ้าเด็กๆแบบปวดฉี่มากๆกันแล้วพอเดินสะดุดขาตัวเองใช่ปะก็
พุ่งไปเลยเหรอ
วิ่งลงไปเลย
เป็นลูกบอลเลย
โอ้เพราะฉะนั้นต้องมีผู้ปกครองด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนที่หนูอ่ะเข้ามาพ่อก็พาหนูก็มาฉี่
เบา
โอ
ๆอืม้ โอเคไปขนของกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราขนของแล้วก็ทำอะไรกินกัน
วันนี้เรามี
ตอนเย็นเรามีภารกิจทำชาบู
ชาบู
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นดูว่าเรา
ชาบู จะเจอ
จะเจอหมอกไหม
ข้างหน้านี้เป็นสีขาวๆไหม
แม่ควรปลุกนาฬิกาโอเคเพื่อนๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอาไปบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันตอนเย็น
โอเคบายบาย
ไปตั้งชาบู Oh no!
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณหนูนิ้งทำอะไรคะ
ทำงานศิลปะ
ไหนหันมาหน่อยสิ บอกเพื่อนๆหน่อยทำอะไร
ทำภูเขา
เรามาเที่ยวแล้วเราก็มาแบบว่ามาดูภาพของจริงเลยใช่ปะว่าภูเขาพระอาทิตย์ก้อนเมฆเป็นยังไงเราก็มาวาดรูปใช่ไหมเตรียมอุปกรณ์มาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ แม่ก็วาดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูให้ดูของแม่นะ
ไหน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 
ของแม่นี่ค่ะ
ไหน นี่ของคุณแม่วาดเสร็จแล้วไหนบอกสิสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยตั้งชื่
สวยที่สุดในปัตตภี
อให้ที่แม่วาดหน่อยรูปที่แม่วาดหน่อย
ภูเขาเต็นท์
ภูเขาเต้น
นี่ไงเนี่ยมันเป็นเต็นท์
ของหนู โอเคของหนู
ของหนูยังไม่เสร็จ
เป็นภูเขาสองลูกมีพระอาทิตย์เรากำลังเดี๋ยวเรามารอดูผลงานของน้องหนูนิ้งว่า เสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนใช่ไหมเรามาดูวิวของจริงแล้วเราก็มาวาดรูปเราเตรียมอุปกรณ์มานี่มา ศิลปะ
ปะสิ
<laughs> ไหนมอง
อุตส่าห์ตั้งใจทำ
อะไรนะ
อุตส่าห์ตั้งใจทำ
มองกล้องหน่อยสิ
อุตส่าห์ตั้งใจทำ
จริงเหรอ
จริง
โอ้นี่ เรามาดูวิวสิ
อุ๊ย
วิวของจริงเราอย่างนี้หน้าห้องพักเรา มีก้อนเมฆมีอะไร
มีสีขาวเต็ม
เห็นไหม
ขอเช็ดกระดาษแป๊บนึงกระดาษเลอะ
อันนี้อยู่ในห้องแล้วก็
กระดาษมันเลอะ
อารมณ์ศิลปินกำลังมาใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามารอชมผลงานกันใช่ไหม ใช่ไหม
รอชมผลงานศิลปะกันค่ะ
ใช่ไหม น่ากลัว ทำอะไรคะทำอะไรคะ
หนูกำลังระบายสีอยู่ค่ะ
นี่เสร็จแล้วผลงานภาพที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ
รูปภูเขาค่ะ
รูปภูเขาอธิบายสิ
อันนี้ก็คือภูเขาและนี่ก็คือพวกถนนที่รถต้องวิ่งมาแต่อันนี้ก็คือยังไม่มีรถคันไหนวิ่งมาแล้วอะดูตอนนี้สิไม่มีรถอะไรวิ่งมา
อ๋อเรามีของจริงให้ดูนี่ใช่ไหมไม่มีรถวิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม
ก็เลยทำแบบเพื่อถนนเฉยๆไม่ได้ทำรถ
แล้วก็มีภูเขา นี่มีภูเขาใช่ไหมนี่
ใช่
โอเค
ดวงอาทิ
งดงามโอเค
ตย์
เดี๋ยวเรามาดูผลงานภาพต่อไป โอเคไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูนิ้วขอใช้เวลาทำก่อนนะ แล้วหนูจะบอกว่าภาพต่อไปคือดอกไม้
โอเค
ดอกไม้หลายๆดอกเลย
โอเค
บ๊ายบาย หนูจะแข่งวาดกับแม่
อะไรคะ
ตอนนี้เรามาดูกันมื้อเย็นหนูนิ้งกับพ่อกับแม่ดีกว่า
ไปดูสิ กับบรรยากาศแบบนี้
ไปกันไว้
ใช่ มีอะไรมั่ง
นี่ที่หนูเอามา
มีอะไรมั่งของเรา อันนี้เราเตรียมมาเอง ไว้ซื้อแมคโคร ผัก เราเน้นผัก
ผัก เป็นหมู
ผัก ใช่
นี่เด็กกินเส้นมาม่า
อยากกินเส้นมาม่า มีขนม
ใช่ปะ กินได้อย่างเดียว
แล้วหนูนิ้งกินผักได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูเลย
ฮะ จริงเหรอ จริงเหรอคะ
ใช่ปะ
ใช่ปะ
อ้าว นี่ยังไง
อ้าว <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะมานั่งนี่ เราเตรียมเก้าอี้ไว้3ตัว สำหรับ มุมพักผ่อนของเรา
นี่เราเอามาเอง
3 ตัว
เราเอามาเอง
ใช่ เราเตรียมมาเองอันนี้
ของถึงได้เยอะเต็มท้ายรถ
<laughs> เราถึงได้หนัก โอเค แล้วมีขนมอะไรมั่งคะ ของหนูนิ้งเนี่ย
มาร์ชเมลโล่จิ้มนม
นะ
กับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็มีผงทับทิม
โอ้
แล้วเดี๋ยว
นี่มาฝรั่งมันตาลาย
คืนนี้เราจะนอนดูดาวกันไหม
ธรรมดา
ถ้าท้องฟ้าเปิดเราก็จะเห็นดาว นะ ใช่ป่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรไหมคะ
แต่แม่บอกว่าขอ แม่เอาของเล่นมาให้เลย
มี เดี๋ยวคืนนี้มีของเล่น
นี่เหรอ
ใช่ มาเล่นกัน
แม่เอามาโดยไม่บอกหนูเลยสะพ้ายเหรอ
ใช่ สาไพ
สุดท้ายเลย
อันนี้ของโปรดแม่เลย
เออ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นอะไรกันคะ ทะเลหมอกว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไง ดูวิวข้างหน้าเรา จะมีทะเลหมอกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน
ยุงมันตายในชามหนูแล้ว
จริงเหรอ มะเร็ง มะเร็ง เขาอยากกินด้วย
ไป เราไปกินกันดีกว่า
โอเค ขอตัวกินก่อนนะ
ตอนเล่นเจอกัน
ตอนเล่นเจอกัน <laughs> อันนี้คือ ได้อาบน้ำไหมคะคุณลูก
ได้อาบค่ะแล้วดูหนูใส่ชุด
น้ำอุ่นไหมคะ
อุ่นมากค่ะแต่พอมาตรงนี้แล้วก็มา ใส่ชุดเตรียมเรียบร้อยมันก็ยังหนาวอยู่ดี แต่ว่ามันก็ ขนาดแม่หนาวเพราะแม่ไม่ได้ใส่เสื้อหนาว
โอ้ย
แม่ไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่นะคะ
นี่วิวตอนเย็นเรา
หนาวใช่ไหม
ไหวปะ เข้าห้องไหม เข้าโดมไหม
ไม่ ชอบบรรยากาศแบบนี้ดีแล้ว อยากเป็นน้ำแข็งแล้วนะ
ทางเข้า ข้างล่างนะ เราไปภูทางภูฟ้าเพียงดิน
ก็ไปหัวสิงนั่นแหละ
ใช่ไปทางหัวสิง
ไปผาหัวสิง ฟุ้งฟิ้งมากนะ
จะผ่าน หลายๆบ้านพัก ฟุ้งมาก เมื่อคืนฝนตกหนักมากแต่วันนี้เช้าก็ยัง
เฮ้ย เขาพานกบินอีกแล้ว
ใช่นิ้งเขาพานกแก้วบินอีกแล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอ้โหรถจอดเยอะอะ
อุ้ย
ต้องลองไปดูก่อนนะจะมีที่จอดเปล่าไม่รู้
แม้ว่าที่พักตรงนี้ไม่ ตอนเส้นทางตรงนี้อันเนี้ยน่านฟ้าทาน
โอ้โห
ทาราหมอก
เพราะว่าเราต้องถอยแล้วแหละ
โอ้
ถอยดีกว่า เนื่องจาก เรามาตอนเวลาที่เขาลงกัน จอดรถไกลเลยคราวนี้
เราก็เลย ต้องเดินจ้ะ
ร้านกาแฟ นู้นจอดรถตรงนู้น แล้วเราก็เดิน
สถานที่พักไอดอยไอดอย
สาวสวยยิ้มหวานหน่อยสิ
นี่ถามอีหวานเลยสิ ทางนู้น
เฮ้ ว้าว
นิ้งนิ้งดูนี่ นิ้งดูวิวนี้ น่ากลัวปะ
น่ากลัวไหมอะ
ลองดูก่อนนิ้งลองดูใกล้
สูงจังเลย
ๆพ่อถ้าแม่พักตรงเนี้ยแม่นอนไม่หลับ <laughs> สูงเกิน
ชื่อร้านอะไรนะ
ยอดภูคาเฟ่
ยอดภูคาเฟ่จะบอกว่าบรรยากาศข้างในสวยมาก
ใช่ เขาเปิดหรือยัง open ยัง
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ดูวิวซะก่อน ตอนนี้คือฟุ้งมากเลย
เออฟุ้งอ่ะมา
ฟุ้งเลย ตรงนู้นผาหัวสิง
โอ้ นี่ค่ะ ค่ะ
คนเยอะใช่ไหมอ้าวพี่เขาเลิกนั่งพอดีเลย
เอาเหรอ
นั่งนี่ก็ได้
นั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่ไปสั่งอะไรนะอยากกินอะไรนะคะ อยากกินอะไรนะคะ
อยากกินอะไรนะ นูเทลล่า
นูเทลล่า
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งให้นะคะคุณลูกค้า หนึ่งสอง
เอออ้ำเลยกินเลย อืออร่อยเหลือเกินกับบรรยากาศแบบนี้ อืม
เอาก้มหน่อยเวลากินก้มหน่อยค่ะ เคยสักคำเคยสักคำ
ทำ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 
สักคำอีกสักคำ
ทำไหมทำไหม
หนึ่ง สอง ปึ๊บ
เออ
ดูเมนูเขาก่อนเมนูเครื่องดื่ม
โอ้โหปาก
เมนูเครื่องดื่มเขาก่อน
นี่ใช่ไหม
มากินปลาร้ากับบรรยากาศแบบนี้
โอเค
โอเค
สวัสดี
สวัสดี ไม่ไหวแล้วเด็ก
จะไม่ไหวแล้วเด็กจะไม่ไหวแล้ว
ร้อน
เราจะมาอะไรนะฟาร์มแกะใช่ป่ะ
ใช่
แต่เบิร์นว่าที่จอดมันเต็ม
ที่จอดมันเต็มเราก็เลยมาจอดที่จุดชมวิว
จอดตรงจุดชมวิวตรงนี้
ก่อนถึงฟาร์มแกะ
เออแล้วเราก็จอดไว้ตรงนี้เราก็เดินขึ้นไป
ก็ไม่ได้ไกลมากเดินไหวใช่ไหมคะ
เดินเดินไหวแบบหอบๆ
ไหวไหมคะ ไหว
<laughs> เดินระวังรถด้วยนะ เดินระวังรถด้วยนะ เดินชิดๆซ้ายหน่อยหนึ่งนะ เราก็จะเดินกันไป
นี่ต้นอะไรเลย
ต้นข้าวป่ะ เขาจะมีป้ายบอกอยู่ว่าอีก100 เมตร
ใช่เนี่ยหนูอ่านหนูนิ้งอ่านสิ
อ่านว่าอะไร
อีกอะไร เขาเปิดกี่โมง 7 โมงจนถึง6 โมงเย็น
ไป
ใช่เนี่ยเราก็เดินไป
เดินต่ออีก แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เรา
ถึงแล้ว
โอ้โหกินรถคัดไม่หึงเลย
เออได้กลิ่นเหม็นไม่ถึง เรา
เราจะถึงแล้ว
หรือว่าได้กินอะไร
โอเคเข้าไป
ลงไปเลยครับด้านในครับ
ชุบชุบ เราได้เดินมาถึงแล้ว โอ้ย
หอบอ่ะ
โอ้ยมันก็มูมามอยู่นั่นน่ะ <laughs> ก็ยังคงมูมามอยู่
ผู้ใหญ่คนละ100เด็ก80แล้วก็อาหารก็คือคนละ1เป็นเท่าไหร่
สามถ้วยนะ
อาหาร 40เนาะ
ใช่ อาหารสามนะคะ
อาหาร3
เป็น400ถ้วนค่ะ
400ถ้วน เงินสดได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่คืออะไร
อันใบสีเขียวจะเป็นบัตรของน้องค่ะ
บัตรเด็ก อ๋อบัตรเด็ก
อ๋อ บัตรสีเขียวที่เป็นของเด็ก
โอ
แล้วก็
้
อันนี้จะเป็นบัตรส่วนลดร้านกาแฟอาหยงนะคะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อาหยงข้างบนเหรอคะ
ใช่ค่ะเฉพาะบัตรผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อ
อ๋อ มาได้แล้ว เราจะเจอฟาร์มมูมามไหม
นี่ถ้วยละ40ค่าเข้าผู้ใหญ่100เด็ก80
อ่า
ไว้บนร้านนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเยอะกว่าเดี๋ยวมันเกิดกระโดดใส่
ครับ มันเยอะใช่ไหมวางข้างบนก่อนเดี๋ยวมันโดดใส่ใช่ไหมโอ้วิ่งมาแล้วนู่น
ใช่ครับ ร่วม
เห็นปุ๊บมันวิ่งมาเลยแม่
ใจเย็นหนู
ไม่มีไม่มี
แค่เห็นมันก็วิ่งมาเลย
ไม่มีไม่มีวะแบ
อุ้ยเขาก็อยากรอกินอยู่นะเนี่ย
ขอเก็บตังค์ก่อน เขารอเขารอ
น่ารักอ่ะ
นี่นี่ ไอ
<laughs>
โอเคเข้าใจ ได้ไหม
ไม่น่าเปื้อนนะมันสะอาดอยู่
โอเค ไม่ต้องตะกายเธอตัวใหญ่
แม่นู่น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 
หนีแกะออกหนึ่ง หนีแกะออกหนึ่ง
สวยดีนะบรรยากาศสวยดีอะ
แม่ไหวเปล่าลูกไม่ไหวแล้ว
จะถอดเหรอแล้วเหรอ ตัวดำไหมลูก เดี๋ยวก็อยู่ตัวดำนะคะ
มาแล้วแม่มาแล้วนู่นมาแล้วมาแล้ว มาสิมาสิ
มาสิ มาเร็วมาเร็ว
ให้หนูให้
เห็นยังเห็นยังมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเอามาตัวเดียวพอแม่
เออใจ หนู
หนูใจะเย็นหนู
นี่ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
มาแล้
มาหลายตัวกัน
ว เอาพี่นี้
จะไม่ไหวแล้วแม่
ให้แม่ให้ดีกว่าลูก
<laughs> สำหรับทริปนี้ยังไงคะทริปที่ไหนนี่ภูทับเบิกเป็นทริปอะไรทริปวันแม่ ใช่ วันแม่วันนี้เรามา เมื่อวาน10วันนี้11สิงหาพรุ่งนี้วันแม่เดี๋ยวต้องกลับไปหายายแม่ของแม่โอเค
ใช่
<laughs> วันนี้ได้พาแม่เที่ยวหรือใครพาใครเที่ยวตกลง
แม่พาหนูเที่ยว
เอาเหรอต้องหนูต้องพาแม่เที่ยวไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคอันนี้เรามาปิดคลิปกันที่ ฟาร์ม
ชิงช้า
อะไร
ฟาร์มแกะแล้วก็มาปิดคลิปที่ชิงช้า
ฟาร์มแกะ ภูทับเบิก ใช่แล้วเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปว่าหนูนิ้งจะไปเที่ยวไหนอย่าลืมไลค์
อย่าลืม กด subscribe ด้วยนะคะ
ติดตามการท่องเที่ยวของครอบครัวเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่
เที่ยวครอบครัวแบบชิลๆไปเรื่อยๆเนาะโอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยวบางคลิปเราอาจจะมีพี่ๆมาด้วย
อ๋อบางคลิปอาจจะมีพี่ๆมาด้วย โอเค บ๊ายบายกระโดดติดกล้องเลย ไปไปเร็ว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 
น่ารักอะ
ฟินไหมคะโอ้ตัวนี้หนูชอบใช่ไหม เขาเคี้ยวฟินเลยไหมคะ
ใช่
ฮะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
เคี้ยวฟิน อ้าว ไม่เคี้ยวแล้ว อ้าว โอ้ยทักปุ๊บเคี้ยวเลย ทักปุ๊บเคี้ยวเลยบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะอ่ะ